ก็ชายล่านะครับมีโปรแกรมวันเสาร์นี้สุด RWS นะครับผมนะก็วันนี้ก็จะแก้ทางมวยให้น้องหน่อย เพราะว่าวิวเพชรโกศลนี่ก็เป็นนักมวยที่รูปร่างหล่อ ถ้าเห็นเลือดไม่ได้มวยอย่างนี้ไอ้สบอกเลยทำแตกหรืออะไรหรือทำหน้าบวมเลยเขาจะเอานวมปัดหน้าตัวเองละมวยสิต้องเอาให้เอาให้เจ็บนะเอาให้ช้ำไปเลยพอช้ำปุ๊บเขาจะไม่สู้นะทีนี้เขาจะฝีมือถอยเองสิแหละมั้งล่ะ
ครับ
เออเองพยายามเรียกเลย เองบอกให้เรียกเข้ามาเลย
ดูท่าการ
เพราะว่าชายล่าก็เป็นมวยซ้ายไฟนี้ต้องเดินนะชายล่าต้องเดินขู่เลยมันบอลน้องหละยางขู่ยางเพราะว่าวิวเพชรกระสนก็จะไม่สนใจขนาดแพ้แล้วก็ไม่สนอ่ะ
ถ้าไม่เดินอ่ะ ถ้าไม่เดินอ่ะ
เอ้าขนาดแพ้เราเขายังอยู่ไงครับเขารอเขารอแต่จับขาเราเพื่อเราล้มเขามวยขวาอ่ะสมมติเขามวยซ้ายเขาจะเขารอให้ตั้งตัวเตะซ้ายมาปุ๊บเขาจะเกี่ยวขาเองล้ม
อืม
ปั้งมาดิบ้าเนี่ยปั้งนี่ก็สุดดิเออมึงจะปล่อยให้เขาจับมึงได้ไงใช่ไหมล่ะ มวยขวาปุ๊บอ่ะเขาจะอยู่กับเชือกหน่อยเรียกออกมาหน่อยเรียกออกมาหน่อย
ระดับยอดมวยครับระดับยอดมวยเรื่องนี้
เออมามามาเออมันก็ไม่เดิน
แก้ทางมวย
มันก็ไม่เดิน มันก็อยู่เนี่ย
เราก็รอให้เขาเดินมา
เอออ่ะมันไม่เดิน มันก็อยู่เนี่ย
แล้วก็ไม่เราไม่ก็ไม่ต้องเดิน
เออเดินเนี่ยเราก็ต้องเดินมาใส่หน่อย งั้นมึงก็ไม่ได้ต่อยกันสักทีใช่ไหม
ชาร่า
เออมึงต้องเดินหน่อยมา
และใครพันยางด้วย
ครับ
เออ
ใครพันยาง
ไปละมาใช่ละเออเขาก็ฝีมือเนี่ยเรียกออกมาเรียกออกมาเขาไม่ออกเราเดินเลย
ช่วงช่วงยาง
เราก็เดินคุย เออเขารอรอรอจะเคลียร์ขาสำนักบิวก็จะเป็นนักมวยที่ดึง เออดึงเก่งใช่ละก็หวดขาล่างมาบอนี่ เจ็บแล้วเนี่ย เอาไหมนะปั้งเนี่ยเออเมื่อแค่นั้นเอง
โอเค
เข้าวงในเข้าวงในก็กินเราไม่ได้แล้วต่างคนต่างไม่ระวังลูกนี้เขานะชายล่าเนี่ย มันจะขึ้นขยมหน่อยมันจะมันจะทำเหมือนชนะมาก แต่มวยซูซีกันนะ
ครับ
มันจะขึ้นคอมันจะทำเหมือนแบบว่า เรากลัวเขา
อืม
พอมันป้ายมาปุ๊บใช่ไหมล่ะคนเรามวยขวา สัญชาตญาณซ้ายต้องไปแล้วนี่เออมาเออโอ้ดิ
โอเคครับ
เออก็แค่นั้นเองแก้ทางมวยไม่มีอย่างมากมาย
โอเค ขอบคุณพี่รองครับผม
งั้น ถ้าก็เอาชนะไฟนี้กิโลเลี้ยงเขาหน่อยดีในค่ายอ่ะคิดหน่อยคิดหน่อยพี่น้องในค่ายเขาก็เชียร์
เอาไป เอาไปสิบโลพอไหมครับ
เอาห้าโลพอปลาช่อนห้าโลก็ทำให้กินกันแหละพี่ไม่กินหรอก
โอเค โอเคครับ
เออ
ได้เลย
ชาร่า
อย่าพูดแต่ปาก
ครับพี่
สอกงัดถามพี่หลองว่าเคยโดนช่วงเช้าเปล่า
วันนั้นปลาช่อนเป็นไงล่ะ
ปากคอได้มือโอ้ปากคอเนาะเอออย่าบอกเรียกว่าว่าว่าคอ
ครับ ปลาคอบดีปลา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 คอไม่ถูกโฉลก
ไม่ถูกสโลกเสละ
ไม่ถูกโฉลกกันครับ
เอางัดปลาดุก
เอา เอา
ปลาเก๋าปลาเก๋าดี
ฆ่าปลาดุก
เอาเอาเอาซอยจูดีกว่าอ่ะเอา
กว่า
โอเคครับ
สายยาซอยจูแล้วขอให้น้องฝากเชียร์เชียร์ด้วยแน่นอนเรื่องไฟเนี่ยแต่ว่าเขาก็ชิงออกกันแล้วขวากับซ้ายอันบ่ล่ะก็ยุ่งสิลักษณะนี้ยุ่งสิต่างคนต่างโยกแค่ละเตะเตะเร็วนะและชายล่าไฟนี้อย่าเตะสูง
ครับ
เพราะว่ามันรอดึงเลย มันจะโชว์สายตา บิวเนี่ยมันจะอยู่สิ
เตะประมาณตรงนี้
แมนเขาแนมหนาเขาแนมหนาครูจ้องตามันนํ
เตะหัวเกงเตะหัวเกง
เออจ้องตาไว้เออขู่มันไว้เออเอามันต้องเองก็ขู่มันมากไอ้ไอ้วิวอะเพราะเองไม่ขู่มันได้ไง
ไม่ใช่
อ่ะพี่หลอง
เว้ยแต่พี่หลองครูน่ากลัวจริงครับ
ช่วยไอวิวถอนทำไมอ่ะ
อืมขู่มันขู่เลยมันกูจะกินมึงอ่ะเออมาขู่มาสายตาขู่มาเอาขู่มาเออบิวมันก็ทำหน้ากลัวนะไอ้เนี่ยอย่างนี้ถูกป่ะมันเตะมามันเตะมามันเตะมาอ่ะสมมติเขาเตะมาอ่ะมันเตะมันสิเตะแม่มันเหรอมันเตะ เอาถีบก่อนเสียสีดำอ่ะมันสิเตะปั๊บมาก่อนเลยหงายท้องหงายใส่ดีมวยอย่างเงี้ยมวยมีแต่รอเนาะ
มีรูปหล่อเหมือนพี่หลองเลยวิวเพชรกุศล
พูดอืม บอกผมพี่
สูสีกัน เออแต่ว่านี่พระเอกนะ พระเอก
เมื่อวานอ่ะ คนดูเต็มโรงเลยนะ
เต็มโลง
ใช่
ไปดูพี่หลองโดยเฉพาะ
เปล่าหลับ
โอ้ย เป็นแนวไหนบักนี่วะก็ฝากเชียร์ชัยล่านะครับผมก็นี่แหละก็ไม่มีอะไรมากหรอกวิวเขาก็เป็นนักมวยที่มวยฝีมือ
ครับ สีกันอยู่ที่จังหวะบนเวทีครับ
ใช่ครับชัยล่ากับย่างอัดที่เขาละให้กำลังใจน้องละไป
เก่งเก่ง
คนที่มีแฟนเป็นพยาบาลอ่ะ
โอเค